สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่ 69 EP นี้ EP 70 เกี่ยวข้าวนาปีหอมมะลิต่อเนื่องนะครับ ได้ไปแล้ว 1 อุ้มเต็มๆ ประมาณ 1,000 กิโล นะครับบรรทุกไปแล้ว วันนี้ก็ ยังต่อเนื่องกันอยู่นะครับ มาทำความรู้จักรถกันนิดหนึ่งนะครับ หลายคน ยังไม่รู้จักก็ขออนุญาตแนะนำ รถ คูโบต้า DC 70G มองเห็นอยู่ไกลๆตรงโน้นนะครับกำลังมา คุณภาพคับแก้วนะครับ มีความกว้างมีความยาว มีกว้างมีสูงก็ ยาวลำตัว ของรถก็ประมาณ4เมตร80เซนนะครับ กว้างก็ประมาณ2เมตร 2เมตร 2.26 เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงก็ ประมาณเกือบ3 เมตรนะครับ รถตัวนี้น่าสนใจ น้ำหนักตัวรถก็ประมาณ 3 ตัน นะครับ ข้อมูลที่ได้มาก็คือ 3,030 กิโลกรัม 3 ตัน กระบอกสูบก็ 2,434 ซีซีนะครับ แล้วก็ ความจุของน้ำมันเต็มถังก็คือ 80 ลิตร อันนี้เป็นข้อมูลทั่วไปของรถ คูโบต้า DC 70G และที่สำคัญก็คือประสิทธิภาพในการทำงานของรถตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นข้าวที่ตั้งเหมือนอย่างข้าวผมตัวนี้ตั้งไม่ล้ม เก็บเกี่ยวอยู่ที่ 20-25 ไร่ต่อ 8 ชั่วโมง ก็คือภาคกลางวัน 8 ชั่วโมง ข้าวตั้งนะครับ ข้าวไม่ล้ม แต่ถ้าเป็นข้าวที่มี ที่ล้มกันเยอะๆนะครับ เก็บเกี่ยวยากนิดนึง ก็จะประมาณ 10-15 ไร่ ต่อ 8 ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ พื้นที่ มีน้ำไม่มีน้ำ คนทำงานร้อนไม่ร้อนนะครับ แต่ค่าประสิทธิภาพในการทำงานของรถก็จะประมาณนี้ มาแล้วครับ ใกล้มาแล้ว ผมจัดการแปลงนาของผมเป็นขั้นบันได ในแปลงนี้ก็จะมีอยู่ 4-5 ล็อกนะครับ ทำนาก็จะเป็น 2 ล็อก ล็อกนี้หรือแปลงนี้ก็จะมีเนื้อที่เกือบๆ2 ไร่ นะครับ นายหน้าเขาวัดที่ ว่า ปริมาณพื้นที่ที่เราแจ้งเขาไปตรงกับที่เขามาเก็บเกี่ยวหรือเปล่า เขาก็เป็นมืออาชีพนะครับ เขามีแอป เขามีเครื่องมือในการวัด เขาวัดดูแล้วว่าพื้นที่เก็บเกี่ยวของผมปีนี้ก็3 ไร่กับอีก 2 งาน กับ 30 กว่าตารางวา เขาให้มาเป็นตารางวาไปเลย นะครับ ก็มันก็ตรงกับที่ผม มีข้อมูลอยู่นะครับ ส่วนแปลงข้างบนที่เห็นข้างหน้ารถก็จะเป็นข้างบนตรงโน้นก็จะเป็นแปลงหญ้านะครับ แพงโกล่าหญ้าหวายหญ้านายประมาณนี้ อันนี้เป็นอุ้มที่2นะครับ อุ้มที่2 อุ้มแรกก็ EP ก่อนหน้านี้ก็ บรรทุกเสร็จสับเรียบร้อย อุ้มที่2ก็มาลุ้นกันนะครับว่าข้าวผมมันจะได้กี่อุ้ม เริ่มเย็นๆนะครับ แต่วันในช่วงหน้าหนาวก็ ลงเร็วไปนิดนึงคงจะมืดนะครับ คงจะมืดก็คงจะอัดคลิปให้ FC ได้ดูนะครับว่าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการเก็บเกี่ยว วันนี้ความชื้นอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับมีฝนตก แดดทั้งวันนะครับแต่จะลงแปลงนาของผมด้านมาตกอีกประมาณ30นาที <laughs> ก็ธรรมชาตินะครับไม่เป็นไร นี่ในหน้านะครับตาขุน บริการทุกระดับประทับใจมีรถในเครือข่ายหลายคันนะครับในพื้นที่ตำบลสะแก้วอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ก็มาดูกันต่อไปนะครับ ดูยาวๆให้ดูยาวๆนะครับ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายทำตอนขั้นตอนการเก็บเกี่ยวทั้งหมดนะครับ ก็คงจะตัดคลิปไปถึงขั้นตอน ที่สำคัญ เนี่ย อุ้มที่2นะครับ แปลงนี้อุ้มที่2มืดเลยนะครับ ไหลเต็มข้อ สวยงามมากเลยนะครับข้าวหอมมะลิ105นาปี ให้ดูยาวๆนะครับ มืดนิดนึงนะครับต้องขออภัย FC เก็บเกี่ยวตอนเย็นๆมีฝนตกทำงานด้วยความยากลำบากนิดนึง ก็ทำกันไปข้าวผมไม่จำหน่ายนะครับเสียดาย ข้าวทำเชิงประณีต ปลอดสารพิษ จะไปจำหน่ายในราคา กิโลกรัมละ10 บาทต้นๆนี่ก็เกิดความรู้สึกเสียดายของนะครับเพราะนั้นก็ต้องขนไปตากแล้วก็เก็บ เป็นพันธุ์ข้าว จำหน่ายก็จำหน่ายพันธุ์เมล็ดข้าวในโอกาสต่อไปนะครับพื้นที่ในการตากก็จะไปฝากให้แม่ยายตากที่อำเภออาจสามารถครับ คงจะตัดต่ออีกนะครับมืดแล้ว เป็นอุ้มที่3นะครับ อุ้มที่3ความจุประมาณเต็มคันรถก็จะ ประมาณ1ตัน อันนี้อุ้มที่3นะครับ
เอามาตากอำเภออาจสามารถ
ถึงแล้วนะครับพื้นที่อาจสามารถขนมาตัดต่อสั้นๆเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
เขา บ้านตะแก้วมีพื้นที่ตากมันได้หลาย
เต็มคันรถมาคันนี้ก็จะประมาณ
พนมไพรฝนตก
เกือบ 2 ตันนะครับ
ฝนตกครับฝนตกอยู่พนมไพร ได้หนีมาสมัครครับนี่
มา 2 เที่ยว สรุปแล้วก็มี
รถนี่ตัน
ได้เก็บเกี่ยวอยู่ได
กว่าครับประมาณตัน
้ 3อุ้มเต็มๆนะครับของรถ
หาตันหกประมาณนี้ละ
แล้วก็มีเศษอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณ100หรือ 200 กิโลนี่แหละ
เขางามครับงามหอมมะลิ 105
รวมๆแล้วก็จะประมาณ3 ตันนิดๆนะครับ ทะลุเป้านะครับ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ800 กิโลกรัมต่อไร่